คือผมบอกเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นคนเล่น soundbar เนี่ยไม่รู้จักแบรนด์นี้ไม่ได้แน่นอนครับ คือขนาดของมันเนี่ยเท่านี้นะ แต่เสียงของมันเนี่ยแบบกระหึ่มแบบจัดเต็มมาก บอกเลยว่า โหดมากตัวเนี้ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมไมตี้จากร้านมั่นคง gadget ครับผม นี่วันนี้เรามี soundbar มานำเสนอกัน แต่ขอเท้าความเล็กน้อยก่อนนะครับท่านผู้ชม ตอนที่ผมมาทำงานช่วงแรกๆนะบอกเลยว่าผมเนี่ยได้รีวิวบ่อยที่สุดเลยก็คือ soundbar นั่นเองคือแบบ มันใหญ่มาก แล้วก็คือเราแบกกันจนกล้ามขึ้นเลยนะครับทำให้ผมคิดว่าเอ้ยหมดช่วงนั้นคงไม่มี soundbar แล้วแต่เฮ้ย มันกลับมาอีกแล้วว่ะ <laughs> มันมาอีกแล้ว วันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับ soundbar จากทางแบรนด์ Sonos แบรนด์ชื่อดังที่ใครก็ตามเล่น soundbar เนี่ยต้องรู้จักแน่นอนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรุ่น Beam Gen 2 นี่เลยนะครับพระเอกของเรา คือแบบ จับครั้งแรกนะขนลุกเล่นครั้งแรกนี่คือขนลุกมากคือเดี๋ยวน้ำหนักมันเนี่ยคือสามารถถือได้ด้วยมือเดียวนะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะแบบ เกร็งๆหน่อยนะแต่นี่คือ soundbar นะครับผมไซส์เล็กที่น้ำหนักเบาพกพาง่ายที่เสียงกระหึ่มมากๆนะครับผมเป็นตัวที่ผมลองด้วยตัวเองแล้วแบบประทับใจมากชอบมากนะวันนี้เราเลยมาแนะนำสิ่งดีๆกันนะครับมาเริ่มกันก่อนเลยดีกว่า ในเจ้าตัว Beam 2 ตัวนี้เขาอัปเกรดอะไรมาบ้าง นอกจากเรื่องเสียงแล้วนะครับผมชิปเสียงของเขาเนี่ย processor ของเขาเนี่ยเร็วขึ้น 40% ด้วย หากท่านใดเอาไปใช้เนี่ยขอบอกได้เลยว่ามันเชื่อมต่อเร็วมาก ความชอบประทับใจอย่างแรกเลยนะคือมันเป็น soundbar ที่เมื่อเราเสียบเข้ากับตัวทีวีแล้วเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะ คือบางตัวอาจจะเสียบปุ๊บเอ้ยอาจจะยังไม่เข้าเลยแต่ตัวเนี้ยเสียบปุ๊บใช้ได้เลยครับ ในเรื่องของการดีไซน์ข้างหน้าก็จะเป็นตะแกรงเหล็กนะครับในรุ่นนี้นะครับผมนะ ด้านบนของเขานะครับผมมันจะเป็น Touch Control คุณสามารถแตะเนี่ยเพื่อทำการควบคุมครับ ไม่ว่าจะเป็น Play Pause เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็สั่งการด้วยเสียงครับ ไม่ว่าจะเป็น Alexa หรือ Google นะครับ ด้านหลังของเขานะครับผมก็จะมีพอร์ตแรกเลย HDMI HDMI ของเขาเนี่ยจะเป็น HDMI แบบ eARC ครับ พอร์ตที่ 2 คือ Ethernet เป็นตัวเชื่อมกับสายแลนได้นะครับ แล้วก็จะมี Join Button ตัวนี้ไว้ใช้สำหรับการเชื่อมต่อสินค้าอื่นๆนะครับผมของทาง Sonos ผ่านทาง Wi-Fi ของคุณนั่นเองครับ พอร์ตสุดท้ายก็จะเป็นพอร์ตเสียบสาย AC adapter นั่นเองครับ ในส่วนของอุปกรณ์ภายในกล่องของเขานะครับผมนะก็จะมีสาย AC นะครับผมรวมไปถึงสาย HDMI และก็สายแปลงนะครับผมที่จะแปลงจากตัว HDMI เนี่ยให้เป็น Optical ครับรวมไปถึงคู่มือการใช้งานครับ ในส่วนของขนาดของเขานะครับผมสำหรับใครก็ตามที่ซีเรียสเรื่องขนาดมากๆเลยนะ ด้าน wide ของเขานะผมกว้างของเขาเนี่ยจะมีความกว้างอยู่ที่ 10 เซนติเมตรครับผมส่วนด้านสูงของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 6.86 เซนติเมตรด้านความยาวของเขานะครับผมจะอยู่ที่ 65.1 เซนติเมตรครับพูดถึงเรื่องความกระหึ่มของเขานะครับหลายๆคน สงสัยแน่นอนว่าข้างในของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับผมอัดแน่นไปด้วย driver มากมายเลยครับเริ่มด้วยตัว tweeter นะครับผมตรง center คือตรงกลางเลยนะครับก็จะมี tweeter 1ตัวครับผมและนอกเหนือจากนั้นนะครับผมเขายังมี passive radiator อีก 3 ตัวด้วยกัน พร้อมกับ mid woofer เนี่ย 4 ตัวกันเลยทีเดียวครับ อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่สำคัญมาก ๆ ของ soundbar เลยนะครับผมนะ นั่นก็คือ Dolby Atmos นั่นเองครับ ซึ่งเจ้าตัว soundbar ตัวนี้เขาก็ให้ Dolby Atmos มาด้วยนะ นี่อธิบายให้ฟังง่าย ๆ ครับผมสำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้ว่า Dolby Atmos คืออะไรนะ เวลาเราฟังเพลงนะครับผมเวลาดูหนังผ่านหูฟังหรืออะไรเงี้ย channel มันจะเป็นซ้ายกับขวาใช่ไหมแต่ถ้ามีเทคโนโลยี Dolby Atmos เนี่ยนอกจากซ้ายขวาแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะครับผมให้การฟังเพลงของเราเนี่ยเหมือนเราฟังอยู่ในสเปกตรัมกลมๆเนี่ยรอบตัวเราเลยนะครับ เสียงเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ระยะไกลนะครับผมจนถึงใกล้ แล้วก็จะมีเสียงจากด้านบน แล้วก็เสียงจากด้านล่าง รอบตัวเราวงกลมเนี่ยเราจะสามารถแยกมิติเสียงได้ดีมากๆเลย อันเนี้ย ตอนแรกไม่เชื่อว่าเขาทำได้จริง เลยไปลองกับหนังชื่อว่า Saving Private Ryan ฉาก sniper บนตึกนะครับผมซึ่งเราจะมี insert ที่เป็น test เสียงให้คุณดูฉากนั้นกันด้วยนะ คือเสียงเนี่ยเวลาที่แจ็คสันยิง sniper นะกระสุนเวลาปลอกกระสุนมันลงไปโหพูดแล้วขนลุกขนลุกเลย <laughs> พูดแล้วขนลุกเลยเนี่ยเสียงกระสุนนะครับผมปลอกกระสุนที่หล่นลงไปตรงพื้นนี่มันได้ยินแบบเฮ้ยมันหล่นลงพื้นเลยนะคือแบบ Dolby Atmos ตัวเนี้ยดุมากครับบอกเลย นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับผมเขายังมีเทคโนโลยี True Play Tuning มาให้เราอีกด้วย ซึ่งมันคือเทคโนโลยีที่จะ calibrate เสียงของห้องคุณนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในห้องแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนนะครับผมหรือว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องรับแขกนะครับผมตัวเนี้ยมันจะทำการ calibrate เสียงเพื่อให้เสียงเนี่ยเหมาะกับสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่มากที่สุดครับ soundbar ตัวนี้นะครับผมเขายังมีแอปพลิเคชัน Sonos มาให้คุณอีกด้วยครับ ซึ่งตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันที่ดีมากนะ คุณสามารถใช้ในการเปลี่ยนโหมดได้ โหมดที่เปลี่ยนได้ก็จะมีโหมด Enhance นะครับผม ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับผมเสียงพูดให้ชัดเจนยิ่งขึ้น แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเสียงตัวนี้นะครับผมเขาจูนมาเป็น Crystal Clear อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเสียง Dialog ในการพูดเนี่ยมันจะต้องดีอยู่แล้วนะครับผมนะ แต่ถ้าอยากได้เสียง Dialog ที่ชัดไปอีกก็โหมด Enhance เลยครับช่วยได้แน่นอน และนอกเหนือจากนั้นนะหากคุณอยู่ในคอนโดมิเนียมนะครับผมหรือว่าอยู่ในบ้านที่มีเด็ก เยอะนะครับหรือว่ามีผู้ใหญ่ <laughs> ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เยอะแล้วแบบเวลาดูหนังตอนกลางคืนเนี่ยมันอาจจะมีแบบเสียงดังรบกวนอะไรเงี้ยเนาะเผื่อเราอาจจะเข้างานเป็นกะด้วยนะ ตัวนี้เขาเห็นใจมากเขาให้ Night Mode คุณมาด้วย ซึ่งเจ้า Night Mode ตัวนี้นะครับผมจะสามารถทำการ reduce นะครับผมพวกความกระหึ่มลง แต่ยังคงคุณภาพเสียงไว้อยู่ดีนะครับผมนะคุณจะสามารถ ดูหนังนะครับผมนะด้วยคุณภาพเสียงที่ดีได้ และไม่ไปรบกวนคนอื่นรอบตัวคุณอีกด้วยครับ นอกเหนือจาก Enhance Mode Night Mode ไปแล้วนะครับผมตัวแอปพลิเคชันเขาเนี่ยยังสามารถเพิ่มเบสแล้วก็เพิ่มแหลมด้วยนะสำหรับใครก็ตามอยากฟังย่านแหลมเพิ่มเนี่ยคุณก็เพิ่มแหลมเอาใครชอบเบสหนักๆมันๆตุ้มๆก็ซัดเบสไปเลยนะครับผมนะและหากคุณอยากจะฟังเพลงคุณสามารถเล่นเพลงผ่านมือถือผ่านตัวแอป Sonos ได้อีกด้วยครับถ้ามือถือของคุณนะครับผมรองรับ NFC แล้วก็ตัว soundbar ตัวนี้รองรับ NFC นะคือหากคุณแบบว่าเชื่อมต่อยากหรืออาจจะไม่สันทัดเนี่ยคุณเอามือถือแปะปุ๊บมันก็จะทำการเชื่อมต่อเองโดยอัตโนมัติเลยครับก่อนเข้า test เสียงนะครับผมนะเจ้าตัว soundbar ตัวนี้หากใครก็ตามอยากจะซื้อเอาไปเล่นเกมเหมาะมากนะครับผมหากคุณเล่นเกมคอนโซลเลยนะเพราะว่าเจ้าตัว soundbar ตัวนี้นะครับผมนะสามารถถอดรหัส Dolby นะครับผมของทางคอนโซลเนี่ยได้เยอะมากๆนะครับรองรับแน่นอนเอาไปเล่นเกมได้ฟินแน่นอนครับมาแล้วก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไป test เสียงเจ้าตัว Sonos Beam Gen 2 กันเลยดีกว่าครับพร้อมแล้วไปเลยครับ
De quoi parlons-nous?
De remplir le cinéma de nazis et de le détruire par le feu.
Moi, je ne parle pas de ça. C'est toi qui parles de ça.
Non, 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 non. Nous parlons de ça là, maintenant. Si on est capable à nous deux d'empêcher que cet endroit soit détruit par le feu, on est capable à nous deux de le détruire par le feu.
มากลับมากันอีกครั้งแล้วนะครับ เป็นไง ฟัง test เสียงแล้วชอบไหมคือผมยังบอกเลยนะว่าผมชอบมากนะครับผมนี่ขนาดเราอัดผ่านไมค์ binaural นะคือแบบโอ้โหดุมาก บอกได้เลยว่าเสียงตัวนี้นี่คือดุมากๆเลยนะครับผมนะ ในส่วนของย่านเบสของเขาเนี่ยต้องขอบอกได้เลยว่ามีความหนักแน่น image ใหญ่นะครับผมแล้วก็ลงได้ลึก เวลาเราดูหนังแบบ Ready Player One อย่างเงี้ยแล้วกันที่เราเอาไป test ที่คุณดูเมื่อกี้เสียงพวกแบบเวลารถชนตูมตามระเบิดอะไรเนี่ยคือแบบมันลงได้ลึกจริงๆนะและที่สำคัญเลยนะ มันคืนตัวได้ไวนะครับผมนะมันจะไม่แบบรู้สึกบวมอ่ะเนาะคุณเคยฟังแบบพวกลำโพงหรือแบบ soundbar ที่มันแบบราคาไม่แพงไหมเวลาแบบว่าเบสมันแบบนำมาเยอะๆเนี่ยมันจะบวมก็คือมันจะทิ้งตัวเยอะแล้วมันแบบมันดูหนังแล้วมันไม่สนุกอ่ะมันรู้สึกว่าเบสมันบวมแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับตัวนี้ไม่มีบวมเลยนะคืนตัวได้เร็วมากเพราะฉะนั้นเรื่องเบสนะครับความกระหึ่มตัวนี้บอกเลยว่าแทบไม่ต้องพึ่งตัวซับวูเฟอร์เลยนะมันยังกระหึ่มได้ขนาดนี้หากมันยังกระหึ่มไม่สะใจคุณอีกนะไปเพิ่มในแอปได้เลยแต่ถามผมนะแค่นี้ดุมากแล้วครับสำหรับเรื่องเบสครับต่อมานะครับผมย่านเสียงกลางของเขานะสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือเสียงกลางของเขาเนี่ยโปร่งนะครับผมแล้วก็สามารถแจกแจงได้ดีมากๆเลยนะครับนอกเหนือจากการแจกแจงที่ดีแล้วเนี่ยเสียงของเขาเนี่ยยังลอยเด่นออกมาทำให้เราได้ยินเสียง dialogue หรือเสียงพูดหรือเสียงร้องเพลงเนี่ยชัดเจนอีกด้วยครับในเรื่องของเสียงพูดเนี่ยมันจะสามารถโฟกัสได้ดีอีกด้วยนะอย่างในหนังเรื่อง Inglourious Basterds เนี่ยที่ผมเอาฉากที่เป็นคนฝรั่งเศส2คนคุยกันเนี่ยมันจะมีช่วงแรกนะครับผมที่ตัวละครเนี่ยยืนห่างนะครับผมนะแล้วพูดเสียงจะไม่ชัดมากแต่พอตัวละครเนี่ยเดินจับราวมาปุ๊บปุ๊บแล้วพอมาใกล้ขึ้นเสียงมันใกล้ตัวเรามากขึ้นนะครับเวลาตัวละครเริ่มแบบตะเบงเสียงให้ดังขึ้นเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงที่ดังขึ้นแต่ตอนที่เขาอารมณ์ยังไม่โกรธเนี่ยเขาพูดเบาๆเนี่ยเสียงก็จะเบาครับคือมันสามารถแจกแจงเสียงเป็น layer ได้ดีมากๆนะครับผมโฟกัสเรื่องเสียงการจัดแจงเสียงเนี่ยดีมากในเรื่องของการพูดอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนของเทคโนโลยี Crystal Clear ของเขาด้วยนะครับทำให้ส่วนเนี้ยเด่นชัดมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับในส่วนของเสียงสูงของเขานะครับผมในเรื่องการดูหนังฟังเพลงเนี่ยคือมันเป็นเสียงสูงที่ทอดตัวไปได้ไกลและมีความสะอาดมากคือในส่วนนี้อยากจะขอบอกว่าจากที่จับ soundbar มาเยอะมากๆนะครับตัวนี้ที่พิเศษกว่าตัวอื่นเลยที่ผมชอบก็คือในเรื่องเสียงสูงของเขาเนี่ยมันไม่แสบหูเวลาที่แบบเวลาเราดูฉากอย่างยกตัวอย่างไอ้ Ready Player One ใช่ไหมที่มันเป็นฉากที่แบบนางเอกมันสไลด์มอเตอร์ไซค์ปี๊ดอะไรเงี้ยหรือเสียงเบรกรถอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วนะถ้าเป็นลำโพงที่ไม่ใช่ soundbar ที่ดีเนี่ยเวลาเราฟังเนี่ยนะครับที่ผมเคยไปลองฟังตัวถูกๆในตามห้างมานะมันจะมีเสียงที่แบบสูงที่แสบหูแล้วแบบโอ้โหแบบฟังไม่สนุกแน่นอนอ่ะแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้คือไม่ว่าจะเป็นในเสียงของตัวย่านสูงเวลาจะเป็นเข้าสู่เรื่องกระสุนเนี่ยเวลากระสุนตกแล้วมันแบบปิ้งปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นประกายเลยนะคือตัวเนี้ยมันทำให้เสียงสูงของเขาเนี่ยฟังแล้วมันรู้สึกว่าแบบมัน balance ดีมากเวลาเราฟังเราจะรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่เสียงสูงที่จับยากหรือว่าเป็นเสียงสูงที่ฟังแล้วแสบหูอะไรเงี้ยคือมันสามารถทำให้เราดูหนังได้นานนะครับผมนะแล้วก็มีความสุขกับการดูหนังแบบไม่ต้องมาคอยพะวงว่าแบบเฮ้ยเวลาแม่งฉากแม่งยิงกันดังๆหรือว่ามีเสียงแบบวิงวิงอะไรแล้วแม่งจะเจ็บหูอ่ะตัวนี้นี่คือแบบไม่มีอะไรอย่างนั้นแน่นอนครับและนี่ก็คือรีวิวย่านเสียงของตัว Sonos Beam 2 Gen 2 นั่นเองครับมาอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมพูดโอ้โหโม้มันจะเยอะขนาดนี้ราคาตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ 24,900 บาทนั่นเองอ่ะพูดถึงความคุ้มค่าเลยแล้วกัน ถ้าเป็นผมแล้วกันนะอ่ะวงเล็บว่าถ้าเป็นผมซื้อใช้เองเลยแล้วกันนะ ถามว่าชอบไหมตัวเนี้ยชอบมาก คือ ด้วยความที่ว่าผมไม่ได้แบบว่าชอบ soundbar แบบที่ซื้อแล้ววางไว้ในห้องอย่างเดียวอะเข้าใจไหมผมจะเป็นคนที่แบบเอ้ยเดี๋ยวสักพักไปบ้านแฟนละสักพักเฮ้ยเดี๋ยวเราไปบ้านหลังแรกของตัวเองสักพักไปบ้านแฟนสักพักไปสัตหีบสักพักไปแล้วคือไปหลายที่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแบบเอาไปดูหนังกันแบบฟินๆถ้าแบบซีเรียสเรื่องเสียงมากๆนะตัวเนี้ยคือแบบเฮ้ยมันจบจริงๆมันเป็นตัวแบบพกพาตัวที่แบบ ให้ความกระหึ่มเกินตัวมากๆ คือหากหลายๆคนอาจจะมองนิยามคำว่ากระหึ่มเกินตัวจากหลาย ๆ ตัวนะ แต่ผมว่าตัวเนี้ยอธิบายความหมายของคำว่ากระหึ่มเกินตัวของมันได้ดีที่สุดแล้วนะ ถึงแม้ราคามันอาจจะอยู่ในแบบค่อนข้าง mid range หน่อยนะ แต่ถามเรื่องความคุ้มค่านะครับ นี่เนี่ยบอกเลยเนี่ยเรายกมือเดียวได้นะครับนะ คุณจะไม่สามารถหา soundbar ที่ยกมือเดียวได้แล้วแบบกระหึ่มอย่างเงี้ยได้บ่อยๆนะครับ สามารถหาซื้อได้แล้วไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์มั่นคง gadget หรือว่าจะเป็นทาง Shopee นะครับผมนะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอะไรก็สามารถติดต่อมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับผมนะ ทิ้งท้ายนิดนึงตัวนี้มันจริงดุจริงดีจริงนะครับ ผมเองยังชอบเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ อวยเลยแล้วกัน <laughs> เชียร์เชียร์เลยกันชอบส่วนตัวเลยจริงๆนะครับผมนะก็หากใครก็ที่มีแบบ interest คล้ายๆผมแล้วกันนะแบบเดินทางบ่อย แล้วก็อยากได้เสียงกระหึ่มในขนาดไซส์เท่านี้ ตัวนี้จัดเลยครับ ไม่เสียใจแน่นอนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ ขอให้มีความสุขกับการดูหนังและฟังเพลงนะครับ สวัสดีครับ